ครับ สวัสดีครับ คลิปที่แล้วฮะ ฉีกห่อมาดูครับว่ามีกี่อันแต่หาอันนะครับแน่ วันนี้ไม่ได้ทำกาแฟดื่มนะครับ มาทำโอวัลตินดื่มครับ อยากรู้รสชาติเป็นยังไงก็เลยจัดมานั่นเองครับ แหม เดี๋ยวลองดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะ เนี่ย ในหนึ่งซองนะ อืม ปริมาตรเขาเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเก้ากรัม นะ ยี่สิบเก้ากรัม เราจะชงน้ำที่เท่าไหร่ดีเอ่ย อืม ผมลองชงตามเครื่อง ชงกาแฟของผมดีกว่า ปริมาณน้ำนะ ก็ไม่น่าจะ ซับซ้อนเท่าไหร่ ประมาณว่าถ้าอยากได้น้ำ ที่ เข้มข้นก็ใส่น้ำน้อย ถ้าเจือจางหน่อยก็ใส่น้ำน้อยหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมจัดการละ ชึบ ตัดไป อ่า ลองดูครับ ก็ เอ๊ลงไปเลย นี่ผมเตรียมแก้วตวงไว้ละ อันเดิมๆกับที่เคยทำพวกคลิปกาแฟนี่แหละ ผงหน้าตาแบบนี้ อืม หน้าตาก็ผงโอวัลตินปกติเลยนะ หมดเรียบร้อย อ่า ทีนี้ ผมจำได้อยู่แล้วนะฮะว่าผมเคยปรับน้ำน่าจะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็ นะผมพอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่นะ ปรับไปเป็นน้ำ เอ็กซ์ แอล เลย อันเนี้ยมันกดน้ำร้อนได้ด้วย เออ นะ เลือกมาเป็น เอ็กซ์ แอล แล้วผมก็กดเลย แล้วก็รอน้ำร้อนออกมานั่นเองนะฮะ รอไปครับ ระหว่างนี้ เห็นไหมฮะว่าถ้าเราไม่กดกาแฟเนี่ย เจ้าเครื่องนี้ก็ทำน้ำร้อนให้เราได้ด้วยนะครับ เฮ้ๆ ระหว่างนี้รอครับ อืม มีกลิ่นนะ เราเริ่มได้กลิ่นละ อืม นะ นะ ใกล้ละ ใกล้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรละ ไปดู ชึบ อืม อ่า เรียบร้อย เกินมาหน่อยนึง อาจจะเพราะมันไม่มีอะไรให้มันมาดันนะเนาะ นี่ คนซะหน่อย อืม จัดว่าละลายได้เร็วนะ เพราะว่า เนี่ย ผม ใส่น้ำร้อนมาก็ละลายเลย ว่าอย่างนั้นก็ได้นะ เออ ชิมซะหน่อย อืม อร่อยเลย โกโก้เลย อืม อืม ถ้าผมใส่น้ำน้อยกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะ น่าจะเข้มข้นกว่านี้ อันนี้ผมใส่ไปแบบ เอ่อ ใส่น้ำเยอะ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเยอะไป มีวิธีแก้ครับ แหม มันจะแก้ยังไงครับ เราก็แก้ไขด้วยกัน <laughs> ใส่เข้าไปอีกซองหนึ่งครับ น้ำผมมันน้ำร้อนอยู่แล้วนะฮะ ใส่ได้นะครับ จะได้ดูด้วยว่า เออ บอกว่ามันชงง่ายละลายง่ายนะครับ ก็จัดไปเลยครับ อีกซองนึงฮะ นี่ละลายเลยเห็นไหม ลงไปฮะ นี่ผมยังไม่ได้คนเลยนะ เดี๋ยวดูว่าคนเลยจะเป็นยังไง เออ นี่ผมก็เบิ้ลสองซองเลย ไง ชอบโกโก้อยู่แล้วนะ กาแฟก็เอาโกโก้ก็กินนะ <laughs> เขย่าคนดูครับ สีเข้มข้นขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ ละลายง่ายจริงครับอันนี้ ใส่ปุ๊บลงน้ำร้อนหายเลยนะครับ ละลายจัด เนี่ย ชิมอีกรอบหนึ่งเป็นไงครับ อืม อืม แก้ไขสำเร็จเข้มข้นเลยทีนี้ ใครอยากจัดเมนูร้อนนะ ก็ชงกินแบบนี้แหละ ใครจัดเมนูเย็นก็ไปใส่น้ำแข็งเอา อันนี้คือเข้มข้นมากแล้วผมใส่สองซอง ก็น้ำที่เห็นเนี่ยมันประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะ แก้วนี้มันตวงได้สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเห็นปะ ตอนแรกผมใส่ไปถ้าตอนกดกับกาแฟมันจะไม่น้ำมันจะไม่ออกมาขนาดเนี้ย นี่กด เอ็กซ์ แอล ไปก็ได้เกือบสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะ เออ ถ้าซองหนึ่งอ่ะผมว่าชงสักร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตรน่าจะกำลังดีครับกำลังเข้มข้นอะไรเงี้ยนะ เออ นี้ผมใส่ไป สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรกดมาจากไอ้นี่ตัวทำน้ำร้อนเนี่ยของผมอ่ะ ก็เลยใส่ไปสองซองเมื่อกี้นี้ แก้นะ เรื่องรสชาติจืดจาง ตอนนี้เข้มข้นจัดๆเลย อร่อยดี โอเค เผื่อใครไปจัดกันนะ นี่ อร่อยดีนะ ผมว่าไม่ผิดหวัง โอวัลตินละลายได้ในน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะ โกโก้นั่นเอง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ผมไปดื่มก่อนละ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับผม